วันนี้เราจะพามาดูช่างเปลี่ยนอ่าไอ คาวปลาเมนบอเอ้ยไม่ใช่คาวปลาของ power supply นะคะเนี่ยคะเห็นไหมคะอ่าน้องน้องเขาปิอยู่เนี่ยค่ะ อ่าเห็นไหมคะ อ่านี่เลยเขาปิอยู่นี่เลย ก็คือเดี๋ยวเราจะต้องมาถอดคาวปลาตัวเก่าออกก่อนนะคะแล้วค่อยเปลี่ยนคาวปลาตัวใหม่ไปนะคะ อันนี้เป็น power supply นะคะพอดีคาปลามันแบบเหมือนมันได้อายุอะเนาะมันก็ปิปริแตกออกมาจนน้ำยาเขาจะแบบไหลออกมาแล้วนะ อันนี้เราก็มาถอดออกค่ะ อุ๊ยมือช่างค่ะ
แต่นี้ยังไม่เสีย ถ้าเสียส่วนใหญ่ไม่ค่อยซ่อม supply ซ่อมแล้วไม่ค่อย work
เออ อันนี้คือยังไม่เสียนะคะแต่คือไอตัวเอาไอคาวเขาอะมันบวม
บวมหมดแล้ว มันจ่ายไฟไม่นิ่งแล้ว
เราก็ มันจ่ายไฟไม่นิ่งเราก็จะมาเปลี่ยนเอาตัวที่มันบวมอะออกนะคะมีสองตัวใช่ไหมช่าง
ที่เห็นสองตัว
อ่าที่เห็นมีสองตัวที่บวม ตุ้ยหนุ่ยอ่ะ อ้าวยังแน่นอยู่ อันนี้ก็เอาถอดตัวเก่าออกมานะคะ ตัวเก่าก็ ประมาณนี้ อ่าค่า ค่าคาวปลาก็ต้องตรงกันเออเนี่ย
มีรอยไหม้เลย เกรียม
โอ้มีรอยไหม้อยู่นะเกรียมเลย
นี่ก็บวม
อ่าบวมปิอันนี้คือเขาบวมปิอย่างนี้นะคะ อันนี้มืออย่าบังดิช่างอ่ะอ่าเนี่ยค่ะบวมปิออกมาอย่างนี้นะ
อ่านี้มันบอกหนึ่งพันไมโครใส่ดู
อ่า อ่าอ่าโอเคค่ะเอามาใส่ดูค่ะ หนึ่งพันไมโคร อ่าเรามาใส่ดู
โอเค
อ้าว มาดูค่ามัน ดูค่าดูค่า
มันจะมีค่าไหม
ไม่มีเสียแล้ว <laughs> เสียแล้วก็ค่าไม่ขึ้นเหรอ
มัน ทำไมมันนิ่งไปเลย
เออเสียสนิท
สงสัยจะเดี้ยงเลย test ขึ้น
เออ
test นาน
ขึ้นเทสนาน
ปกติมันขึ้นแป๊บเดียว
อ่ะเปลี่ยนเลยค่ะอันนี้ตัวใหม่เอาเอามาทางนี้ค่ะช่าง
ทำไม ค้าง
อ่า ขึ้นค่า อันนี้อ่ะตัวใหม่นะคะมาดูตัวใหม่
อ่านี่ตัวใหม่
อันนี้ตัวที่เราจะเปลี่ยนเข้าไปใหม่นะคะ อ่าเราก็เช็คค่ะ นี่ อ้าวไม่ค่อยนานเท่าไหร่
ก็มานี่ไงมันก็จะบอก
อ่าค่ามาแล้ว โอเค ค่าตรงกันเอาเปลี่ยนเลยค่ะช่าง
อันนี้ทำไมมันได้สามร้อยยี่สิบ มันหนึ่งพันไมโคร
หนึ่งมันไมโคร
บาง ต้องช็อตขั้วก่อนก่อนวัดเอาให้ขั้วชนกันแล้วค่อยวัด ไม่งั้นบางทีมันเพี้ยน อ่าเรียบร้อย
อ้าวค่ามาแล้ว
อันนี้ใช้ได้
อ่าใช้ได้
อ่าแล้วก็เปลี่ยน
โอเคอ่าเราก็เปลี่ยนกันค่ะ
อย่าใส่กลับขั้วล่ะ
ต้องใส่กลับไปให้เป็นขั้วเดิมเหมือนเดิมนะคะ
มันมีบอกอยู่บวกลบก็ใส่ให้ถูก
อ้าว มันมีบอกบวกลบเราก็ใส่ตามมาเลยค่ะบวกลบ ใส่เข้าไปค่ะอ่ะหนึ่งตัวเข้าไปแล้วค่ะ
แวบ
แล้วก็อีกตัว อ่า อีกตัวตามมา
อันนี้ค่าเท่าของเดิม
เปลี่ยนไม่ยากนะคะ แค่ต้องหา อ่า คาวปลามันให้ตรง ค่าให้ตรงกันกับของเดิมนะคะ แล้วเราก็เอามาเปลี่ยนค่ะ
เรียบร้อย
ถอดตัวเก่าออกแล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไป แล้วก็เชื่อมติดแบบนี้นะคะ ใช้หัวแร้ง อ่า เราก็เชื่อมแบบนี้ค่ะ ง่าย เปลี่ยนคาวปลาง่าย
เรียบร้อย
อ่า ลองทำตามดูได้นะคะ เผื่อใครอยากทำเนาะ อยากลองเปลี่ยนดู ก็ง่ายๆค่ะ ไม่ ไม่ยาก ไม่วุ่นวาย เป็นอะไรที่แบบง่ายที่สุดเลย เปลี่ยนคาวปลาเนี่ย
ยากตรงไม่มีค่าตรง ต้องซื้อ
อ่า ก็ต้องซื้อไงอะไรมันก็ต้องซื้อไง
แต่อันนี้เผอิญมีพอดี ไม่ถ้ามันมีตรงกับที่มีเลยไม่ต้องเสียเวลาไปซื้อ
อะไรก็ต้องซื้อไง อืม เอามืออย่าบังค่ะช่าง
อืม อืม ตัดเรียบร้อย จบ
โอเคอ่ะ
เสร็จ
พลิกมาดูหน่อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ตัวก็จะสั้นกว่าของเดิมหน่อยเพราะแต่ละยี่ห้อมัน
อ่า แต่ยี่ห้อ ยี่ห้อมันจะมาไม่เท่ากัน
สูงยาวไม่เท่ากัน
แต่คือค่าให้ตรงกันแต่ค่าต้อง
เอาให้ขนาดลงได้ เพราะบางทีมันมีตัวใหญ่กว่า
เอ่อ
แล้วมันใส่ไม่ลง
แล้วก็ค่าของมันใช่ไหม
ค่าของมันตรงถึงใช้ได้
โอเคค่ะเรียบร้อย เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วค่ะ
ตัวอื่นก็โอเค
เรียบร้อยค่ะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูว่าเราจะซ่อมอะไรให้ดูกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ